สวัสดีครับ Aroi LukLub ภูมิใจเสนอ 10 ร้านอร่อย ในย่านศรีราชาชลบุรี ที่จะทำให้คุณน้ำลายสอ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลสดใหม่ รสชาติกลมกล่อม หรือบรรยากาศสุดชิลริมทะเลที่นี่มีครบทุกอย่าง อย่าลืมติดตามให้ดี เพราะเราจะเปิดเผยอันดับหนึ่งที่อร่อย จนต้องกลับมาลองอีกครั้ง
ร้านอันดับ 10 ในย่านนี้ ต้องที่ Baan Kieng Lea ที่ได้กลิ่นไอความอบอุ่น เหมือนนั่งทานข้าวอยู่ริมทะเลจริงๆนะคะ บรรยากาศดีมากๆ มีวิวพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงาม เป็นมื้ออาหารที่อร่อย และน่าประทับใจสุดๆ อาหารทุกจานมีรสชาติกลมกล่อมสดใหม่ และเสิร์ฟในปริมาณที่คุ้มค่าดนตรีสด เพิ่มความโรแมนติกให้กับมื้ออาหารได้อย่างลงตัว อาหารเมนูสร้างสรรค์เยอะมาก อยากลองให้หมด แต่ขอบอกว่ากินกัน 4 คนจะดีกว่า เพราะแต่ละจานมีขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นแกงส้มชะอมไข่ น้ำยำรสเปรี้ยวเค็ม หรือปลากระพงนึ่งมะนาว ที่นี่มีเมนูสำหรับเด็กและขนมไอศกรีมให้เลือกเพียบ แน่นอนว่าอาหารอร่อยทุกเมนู และบรรยากาศสงบมาก เหมาะกับการมานั่งผ่อนคลายสุดๆ หากคุณกำลังมองหาประสบการณ์ที่น่าจดจำ พร้อมอาหารอร่อย และวิวสวยๆ ที่ Baan Kieng Lea จะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 9 ที่คุณไม่ควรพลาด คือ สวนอาหารไพเราะในย่านนี้ค่ะ บรรยากาศเหมือนมาที่บ้านญาติผู้ใหญ่ มีห้องแอร์เย็นสบาย และเสียงเพลงเก่าๆ คอยสร้างความรื่นรมย์ให้กับการรับประทานอาหาร พนักงานต้อนรับดีมาก ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน เมนูที่นี่หลากหลายมาก อาหารทะเลสดใหม่ ผัดคะน้าที่เด็ด และยำไข่แมงดาที่อร่อยเลิศ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บจัดจ้าน นอกจากนั้นยังมีอาหารพื้นบ้านที่รสชาติเข้มข้น เช่น ห่อหมกทะเล และแกงป่าปลาเห็ดโคน อย่าลืมลองไอศกรีม หนองโพสุดอร่อยด้วยนะคะ ร้านนี้เหมาะสำหรับการนั่งชิลกับเพื่อนหรือครอบครัว แนะนำให้ไปลองกันเยอะๆ รับรองว่าจะติดใจกลับมาอีกแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 8 ที่เราจะพาคุณไปชิมวันนี้ คือ ร้านข้าวเหนียวครูอ้อ ที่มีทั้งข้าวเหนียวมะม่วงหลากสี และแหนมเนืองอร่อยเด็ด บรรยากาศร้านน่ารัก เหมาะกับการถ่ายรูปสุดๆ แถมรออาหารไม่นานเลย คุณจะได้สัมผัสรสชาติของน้ำจิ้มที่พิเศษ และผักแหนมหลากหลายชนิด ข้าวเหนียวมะม่วงที่นี่ สดใหม่ มะม่วงฉ่ำ มะม่วงฉ่ำ ขนมไทยก็มีให้เลือกเยอะมาก แค่ขนมปังนึ่งก็น่าสนใจแล้ว ส่วนฝอยทองก็นุ่มละมุนลิ้น ใครที่ชอบขนมหวานต้องไม่พลาดเลย ถ้ามาอยู่ในย่านนี้ อย่าลืมแวะมาลองที่ร้านข้าวเหนียวครูอ้อ รับรองความอร่อยที่คุณจะติดใจ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 7 ที่ไม่ควรพลาดคือ 33 ซีฟู้ดอยู่ในย่านบางแสน อาหารทะเลสดๆรสชาติอร่อย และมีเมนูที่หลากหลาย ให้เลือกสรร บรรยากาศติดชายหาดที่นี่เหมาะกับการมานั่งชิลในช่วงเย็น ลมโกรกเย็นสบาย ทำให้คุณรู้สึกสดชื่น พนักงานบริการดีเยี่ยมเติมน้ำให้ตลอด ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน บอกเลยว่าที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย ไม่ต้องห่วงเรื่องจอดรถเลย มาทานที่นี่แล้วจะประทับใจอาหารเสิร์ฟไวทันใจ แถมยังมีเด็กๆเล่นทรายอยู่ใกล้ๆ ทำให้คุณได้สัมผัสความสุขแบบเต็มที่ อย่าลืมมาแวะชิมกันนะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 6 ที่จะพาคุณไปลิ้มลองคือ ติดดินซีฟู้ด ร้านอาหารทะเลที่เต็มไปด้วยความสดใหม่ และบรรยากาศ ริมทะเลที่น่าหลงใหล อาหารที่นี่อร่อยมาก เริ่มจากปลาเก๋าซาซิมิที่สดและหวานถึงใจ อส่วนเสิร์ฟ มาพร้อมหอย นางรมมากมาย รสชาติกลมกล่อม โดนใจต้มยำกุ้ง ก็ไม่น้อยหน้ากุ้งตัวใหญ่ และรสจัดจ้านถึงเครื่อง ใครชอบยำต้องลอง ยำสองไข่ที่ผสมไข่ปู กับไข่ปลาเรียวเซียว ให้รสชาติอร่อยสุดๆ บรรยากาศดีมาก เหมาะสำหรับการหลีกหนีความวุ่นวาย พนักงานบริการดีมาก เจ้าของร้านเป็นกันเองสุดๆ เปิดมาหลายปี แต่ยังสดใหม่อยู่เสมอ อย่าลืมสั่งปลาหมึกผัดฉ่า และปูอบวุ้นเส้นด้วยนะ รับรองว่าอร่อยจนต้องกลับมาซ้ำ ถ้าอยากสัมผัสประสบการณ์อาหารทะเลสุดฟิน พร้อมวิวทะเลสวย สวยมาที่ร้านนี้ เลย รับรองไม่ผิดหวัง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 5 ในย่านนี้ คือร้านข้าวแกงอาจารย์ที่ไม่ควรพลาด รสชาติอาหารอร่อยจนต้องกลับมาอีกครั้ง และปริมาณอาหารก็คุ้มค่า ไม่ต้องห่วงว่าจะอิ่มไม่พอ ที่นั่งมีเพียบมาทานได้ทั้งในห้องแอร์หรือโซนด้านนอก บรรยากาศสบายและสะอาดสะอ้าน อาหารที่นี่มีให้เลือกหลากหลายตอบโจทย์คนรักข้าวราดแกงได้ดีสุดๆ และยังมีร้านกาแฟบริการอีกด้วย เอาใจสายคาเฟ่ไปในตัว นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้สุขุมวิทเดินทางง่าย ไม่ต้องกลัวหลง อยากได้ความอร่อยที่เข้าถึงได้ง่าย ต้องมาที่ร้านข้าวแกงอาจารย์ รับรองว่าจะติดใจในรสชาติและบรรยากาศที่น่ารักแบบนี้แน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 4 ชีวิตดี ตั้งอยู่ในซอยลึกที่มีป่าล้อมรอบ บรรยากาศสงบและน่ารื่นรมมากค่ะ ร้านตกแต่งสวยงาม มีโซนห้องแอร์ และที่จอดรถสะดวกสบาย อาหารที่นี่มีหลากหลายเมนูเด็ด เช่น สเต็ก และเต้าหู้ทอดที่อร่อยจนลืมไม่ลง พิซซ่า แป้งบาง ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต้องลอง ไม่มีความเลี่ยนเลยค่ะ กินแล้วสบายท้อง พนักงานบริการดี ช่วยแนะนำเมนูได้อย่างดีเยี่ยม บรรยากาศร้านข้างนอกสวยมาก ส่วนห้องน้ำก็สะอาด หากคุณกำลังมองหาร้านอาหารที่ไม่พลุกพล่าน ชีวิตดี ตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยค่ะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 3 ที่พาคุณไปสัมผัสความอร่อยริมเขา คือ ครัวทะเลจันผา ร้านนี้ตั้งอยู่ในย่านบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ที่มีบรรยากาศดีสุดๆ โอบล้อมด้วยต้นไม้ และวิวทะเลกว้างๆ ที่ทำให้คุณหลงรักทุกครั้งที่มาเยือน อาหารที่นี่มีความหลากหลาย โดยเฉพาะเมนูผักที่สดใหม่ และยังมีอาหารทะเลที่คัดสรรมาอย่างดี เช่น ปูนิ่ม และกุ้งพริกเกลือ ที่รับรองว่าถูกใจคุณแน่นอน นอกจากนี้ยังมีต้มยำปลาน้ำใสที่รสชาติกลมกล่อม การได้มานั่งทานอาหารท่ามกลางธรรมชาติ พร้อมชมพระอาทิตย์ตก ถือเป็นประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาด ครัวทะเลจันผา คือจุดหมายแห่งความอร่อยที่คุณจะต้องกลับมาอีกครั้ง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 2 ร้านข้าวต้มปลาหน้าเกาะสีชัง นับเป็นมิติใหม่ของความอร่อยที่คุณต้องมาลอง ต้มยำปลาทูมะนาวพริกสดรส เผ็ดเปรี้ยวกำลังดี ทำให้คุณต้องตะลึงกับความกลมกล่อมที่ชวนให้กลับมาอีกครั้ง ปลาทูสดๆ และแขนงผัดปลาเค็มก็อร่อยจนลืมไม่ลง แค่ได้ลองก็รู้แล้วว่าร้านนี้มีดีอะไร ทอดมันปลาอินทรีและต้มยำหัว ปลาเก๋าน้ำข้น จะทำให้คุณหลงรักในรสชาติที่เข้มข้น ที่สำคัญ ร้านนี้ทำอาหารได้เร็ว ไม่ต้องรอนาน น้ำซุป ข้าวต้มอร่อยกลมกล่อมถึงใจ พร้อมให้คุณได้ลิ้มลองเมนูหลากหลาย บอกได้เลยว่า เมื่อมาที่ร้านนี้ คุณจะไม่ผิดหวัง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับหนึ่งในย่านนี้ คือ มุมอร่อยที่จะทำให้คุณหลงใหลตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไป ร้านตั้งอยู่ริมทะเล บรรยากาศสุดชิล เหมาะกับการนั่งชิลชม พระอาทิตย์ตกดิน สวยๆ กับอาหารทะเลสดใหม่ที่การันตีว่า ถ้าไม่สดไม่เสิร์ฟ เมนูแนะนำที่ไม่ควรพลาด ได้แก่ ปลากระพงทอดน้ำปลาหนัง กรอบเนื้อหวานนุ่ม หรือแม้แต่แกงส้มไข่ ปลาเรียวเซียว ที่รสจัดจ้านถึงใจ หากคุณชอบรสชาติ แซ่บๆยำมหาสมุทรและผัดโป๊ะโบราณ จะทำให้คุณติดใจแน่นอน ที่นั่งมีเยอะมาก รองรับทั้งครอบครัวและกลุ่มเพื่อน บริการรวดเร็ว ไม่ต้องหงุดหงิดรอนาน นอกจากนี้ห้องน้ำสะอาด และมีที่จอดรถเพียงพอ ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดเลย มุมอร่อยคือร้านที่คุณต้องมาลองสักครั้ง
มีร้านลับอร่อยจนต้องซ่อนตัว คอมเมนต์บอกเราเลย หรืออยากให้เราย่องไปชิมร้านไหนอีก ก็บอกมา กดไลค์ กดซับ กดกระดิ่งไว้ เพราะ Aroi LukLub จะพาไปล่าของเด็ดก่อนใคร